กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวามันหมานเฮงๆทุกทุกท่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกห้านะครับ หนุ่มตาคีนะครับท่านผู้ชม หนุ่มตาคีนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งบนนะครับให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบศูนย์งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่สามตัวฟันธงนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ชุดรองนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ชุดเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มตาคีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกห้านะครับ หวย เอ็น เอ เอ็น นะครับ หวย เอ็น เอ เอ็น นะครับ วิ่งนะครับให้หลักหกหลักเจ็ด วิ่งให้หลักหกหลักเจ็ด ดับให้หลักแปดหลักศูนย์ ดับให้หลักแปดหลักศูนย์ จับคู่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เอ็น เอ เอ็น นะครับ ข้อมูลล่างนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกห้านะครับ หนุ่มขอนแก่นนะครับ เลขประมูลนะครับ มาชัวร์นะครับ เลขประมูลนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ ให้หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ด ให้หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ด ให้หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ดนะครับ เลขประมูลนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มขอนแก่นนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ยังอยู่เลขประมูลนะครับ ยังอยู่กับเลขประมูลนะครับท่านผู้ชม หนุ่มขอนแก่นนะครับ มาชัวร์นะครับ วิ่งบนนะครับ ให้มาสองชุดนะครับท่านผู้ชม วิ่งบนนะครับ หก เก้า ศูนย์ ให้หลักหกหลักเก้าหลักศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุด เฮงเฮงมันมันทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ